ให้ไม่ควรเป็นแกง
อ่ากด skip กด skip
ตัวที่สองเว้ย
วิ
เราเกมเร็วเอาเกมเดียวเราชนะเลย
เอาเลย
เร็วแบบจบจบทีเดียวไง
หลายตัวที่เรายังแก้ทางไม่เจอ
เออ
โดยเฉพาะไอ้ตัวที่แม่งไปไปกลับๆอ่ะขี้เกียจเลย
ว้า วเก็บของเอ้ยเก็บไม่ทันนี่เอาเก็บทันนี่หว่า โอ้
ลองมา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 โจะ
โจะพึมพึม
เฮ้ยดูอากาศดีขึ้นแล้วเว้ย
ทำไมห้องแดงล่ะ
ห้องแดงมันห้องไม่นี่ไม่ใช่หรอปกติ แบบหมายถึงว่า
กูมองไอ้เฮียอะไรไม่เห็นเลย
ไม่มี ไม่มีความตาย
ก็ดี
นี่
โอ้
สีแดงๆไอ้เหี้ย มันเหมือนช่วยเราไอ้นั่นให้เราผ่านด่านแบบว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวได้ไปฉายแล้วทุกคน
โอ้ ห้อง
มันมันมันเคลียร์กีตาร์นานเนาะ อ้อพ่อมึงตาย
เฮ้ย
มาแล้วสุดหล่อหน้ามนต์คนไร้ใจ ว้าว เดี๋ยวกูจะใส่เอฟเฟกต์ทีเล็กเข้าไปด้วยไอ้วิน วิน
นี่
ใครว่า
อ๋อโอเคยังอยู่นี่ว่ะ
สคริปต์อะไรมาคลาสสิกนะ
<laughs>
ไม่ไม่กูกูไม่เคยมาห้องนี้เลย
มันคือห้องอะไรก่อน
ขอเก็บฟาร์มขอฟาร์มได้ป่ะโอ้ตรงนี้แม่งฟาร์มโคตรดีอ่ะของโคตรเยอะ
ไหนครับ เราเห็น
เออเสียงอะไรโอ้โห
ฟาร์มเลยนะ
นี่ปั๊บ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 
อู้กูนึกถึงฉากในเกมมาเวลเลยเลโก้อะเลโก้มาเวลอะ
ลาตีนยิ่งอีกยาวนาน
มันเหมือนยังไงวะฟุกยังต้องรีบไปนะเดี๋ยวตามไป เสียงอะไรข้างหลังเราอะ
นั่นหรอ
เสียงเสียงอะไรอะ
เชียงวานห้าสิบสองด้วย
ไอ้นี่เปล่าแอมเบียนเฉยๆเปล่า
อ๋อ
หรอ
เฮ้ยเฮียพ่อพ่อมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเหี้ย เข้าห้องเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้
เย็ดเป็ด
คุณดูว่ากีแลนเทิร์น กำลังเปิดของเลยเฮ้ยทำไมมีซ้ายขวา เอาแล้วเอาแล
เขาบอกว่าลายซ้าย้ดีเว้ย
ว
มันห้องสิบเจ็ดนี่
กูเสี่ยงซ้ายให้
มัน
ว้า
มัว อุ้ยอุ้ยตรงนี้ไม่เคยเจอเฮ้ยเฮียพ่อมึงเอาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไปกับพี่บอก
เฮ้ยดึงทำไมโอ้ยเมาส์นี่สุด
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือห้าฮัลโหลเลือดเหลือห้าเฮ้ยน้อง
เมาส์สุดแผ่นลองเมาส์แล้วฟุกอ้าวอ้าวนั่นแหละไอ้เฮียไอ้ภูมิต้านทานน้อยเฮ้ยมันโดนตัวอะไรอ่ะมันโดนตัวไอ้นั่นอ่ะที่ที่มันเราต้องมองมันอ่ะไอ้ฟูโดนตัวข้างหลังเลนนี่เฮีย
โน่ เออ
เหลือแค่เราแล้วว่ะเออเออเอออีกตาก็ได้เนี่ยเริ่มเริ่มตื่นละเริ่มมันละ
ผมโดนเทเหรอ โอเค
อ่าได้
วินอ้าวฮ มันต้องมีอะไรคาดเดาได้ดิวะ
เขาบอกขวาร้ายซ้ายดีเว้ย
เราจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนถูก
ใช่ไม่ชอบเลยแบบเนี้ยมัน
ดวง
มันขี้โกงเราอะเราเราจะรู้ยังไงวะว่า ห้องไหนคือห้องที่ถูก
เออแต่จากประสบการณ์
บังคับ
ต้อง
ของกูอะ
บังคับโดด
เดินซ้ายบ่อยมากกว่าขวา
เจอแล้วจ้า
แนะนำว่าให้ไปขวาน่าใจรอดเว้ยเชื่อกู
ทำอันนั้นใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อวิน โอ้โห มันจะได้ยินเสียงเว้ยมันจะมีเสียงตัวคนคาง
โอ้ เอ๊ะถ้าเป็นประตูแบบไม่ไม่ใช่การ์ดล่ะ
วินอันนั้นก็มีตู้นะ
เพราะแม่งมันจะเปิดอัตโนมัติเลยอะ
เฮ้ยเสียงตัวมันแปลกๆว่ะ เหี้ยมันวนกลับมันวนกลับ มันวนกลับมันวนกลับ อย่างเงี้ยวนกลับ
ทุก
วนกลับปะวะ
เออมันไปแล้ว
รอ
มันกลับไปแล้ว
อุ้ยแต่เสียงตัวนี้ไม่โคตรน่ากลัว
ไปเปล่า
นะให้มันประตูธรรมดา
วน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 
วินนิ่งวิ่งวิ่ง้
เข้าแล ว โอ้ยเฮียเรา
พูดน่ากลัวเลย
เราโดนตัวเฮียอะไรเล่นทีแรกเนี่ย อ๋อไอวิน
มันทะลุไปห้องเนี้ย
ห้องห้องเนี้ยถูกแล้วคือถ้าห้องไหนมันมันผิดอะห้องห้องนั้นจะมีเสียงเออเออ เนี่ยห้องนี้มีเสียงกลับเลย
อ๋อมัน อ่า
เออเออกูบอกแล้ว
ถ้าเปิดห้องนี้ไม่ไอ
อ่า
ดีหูกูดีนะไอ้เหี้ยมันมันต้องมีวิธีดีมันไม่มันไม่แบบว่าแกล้งเราขนาดนั้นหรอกมั้ง
ทีดิ
เออใจร้ายเกินไป
เสียงตัวอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ชิต
ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
เฮ้อ
<laughs>
อะไร
คือยังรอด
What the fuck มาจากไหนไฟไม่กระพริบเลย
เออ
ยี่วินตาย <laughs> กูตาย ไอ้วินหัวบอก
กูเนี่ยอุ้ยของเพียบเลยอุ้ยของเพียบเลย <laughs> กูอยู่คนเดียวอีกแล้วเออโอ้
โรบล็อก
จากเซนกูนะไอเทมมีรอยอย่างเงี้ยไม่ควรเข้ากูเข้าที่มีไม่มีรอยดีกว่า อืม เหมือนเหมือนใน portal เลยอะไอตรงเนี้ยตรงเนี้ยฟุกมึงเห็นปะเหมือน portal เลย
ไหน
เนี่ยแถวเนี้ยเหมือน portal เลยอะ
อ๋อไอ้พวกทอทออะไรเงี้ย
เออตอนที่เราหนีไอ้นี่มาหนีไอ้กาดอสมา มองอะไรไม่เห็นเลยลูกพี่
เห็นเห็น flare สีเขียวปะนั่นแหละ
อ่า
สัญญาณขอความช่วยเหลือ
เฮ้อบุ้ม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 
<laughs>
เอ้ยไอเชี่ยตรงนี้มันที่ใหม่อีกแล้วอะไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ นี่พี่ติง
มันมันดูดีก็รอในหลายด้านนะแต่รอ episode สองออกมาแล้วเราก็ต้องเราก็พูดอะไรไม่ได้ต้องรอดูว่าดอ episode สองจะเป็นอย่างไร โอ้ โอ้แฟ
เออดอมันไว้นั่นเลย ปากซอก
เสียงเฮี้ยเลยนะกูหลอนไปหมดแล้วตั้งแต่มีตัวเฮี้ยม่วงๆอะไรมา
ระแวง
เออไม่ระแวงได้ไงอะ อะไรเสียงอะไร โอ้ดำน้ำแล้วดำน้ำปลอดภัยแล้วมั้ง
ปลอดภัยแต่มาก
เฮ้ยอะไรอะโอ้นี่มันซากปรักหักพัง
อะไร
มันก็จมไปแล้วมันก็ยังมีไฟให้เนาะ โอ้โห แม่งดำเลยกูพูดปั๊บเนี่ยโอ้
มีตัวอะไรกันนี่
ฮะ
Need to stock up.
อ๋อไอโอ้ตอนแรกตอนแรกกูยังกลัวไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่กล้าเข้าไปอ่ะกูต้องทำใจ <gasps> มุดเข้าไปอ่ะ
เราไปเยอะ
Welcome back, friend.
โอ้มึงอีกแล้วเหรอเอ้ยแต่รอบนี้มันไม่พูดเยอะว่ะ
ก็
ก็เราเคยเจอมาแล้ว
เราวนเจอมาแต่กูไม่ได้วนมา
ไอเอกสารลับนี่คือถ้าซื้อมามันได้อะไรอ่ะ
ก็
ไม่รู้ซื้อไปแล้วมันเหมือน
มาเกือบหมด
อะไรสักอย่างอะเป็นอ๋ออ๋อมันเป็นไอ้นี่ข้อมูลของ ตัวมันอะตอนที่ยังเป็นคนอยู่
เออของ ใช่
เออ
ไอ้บินซื้อมาเท่าไหร่นะพันหนึ่งอะ
กูกูจะรู้ไปทำไมถ้างั้นอ่ะ
พันหนึ่ง
โคตรแพง
กูเอาอันนี้ดีกว่าไอพยาบาลอยู่ไหน <laughs> ฮ่าฮ่าเมดคิด
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
May it hopefully.
แล้วไม้ปั่นไฟแล้วมันมีอะไรคลิกๆเป็นเป็นเป็นลูกศรด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
Till next we meet.
หึ
นะคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไรวะ
อุ้ยอันเนี้ยกูชอบเลยมันมันฟรีไงล่ะฮ่าฮ่า โอ้ยเฮ้ยไม่ได้จะใช้ <laughs> เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนโคตรเยอะอะมันโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยรอบที่แล้วมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า
ใช่
อีกสิบเจ็ดนาทีนะ
เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บไม่โดนแทงหรอกเฮือ เฮ้ยอะไรอะ
ที่ ในห้องนั้นอ่ะ
ต้นไม้โอ
ไม่ใช่ดิที่เราเจอกันไม่เป็นคนใช่ป่ะวิ
้ต้นไม้ของ
อะไรนะ
อ๋อ
เราที่เราเจอกันมันเป็นเหมือนแบบคนรูปรูปคนในเนี่ยพื้นที่เนี่ย
มันคือต้นไม้อันตรายเหรอมันจะมันจะอันตรายยังไง
ฮะหมายถึง อ๋อ
เออมันเป็นเหมือนคนอะที่พวกกูเจอกันอะ
ไอตอนตอนนั้นที่เราเจอใช่ปะ
คนสร้างมันขยัน
เออ
มันเหมือนรากไม้ที่เป็นคนอะ
เนาะทำอะไรแบบเนี้ย
อืม
คนสร้างมันขยันจัดอะ
แบบเป็นรากไม้โคตรเท่เลย
ใช่มึงอาเอ้ยทำอาจจะเจอ
แต่ดูแบบเหมือนจะโจมตียังไงก็ไม่รู้อะ
เออมันมีต้อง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 หลบด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหเกิดคนส้นตีนเลย
มันหลบอยู่หลัง
เออ โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โห อือหือพี่แกมาไม่หยุด I have to I have to อะไร I have to oh shit oh my god oh my god oh you are yo man
ที่ไปสอง
oh shit
ของ
โอ้โหโอ้อะไรเยอะแยะเนี่ย ฮะทำไมเสียงมันแปลกๆไปอะ
ว่ามันช้าลงแล้วสอง มันมีตัวที่มันจะช้าลง
เออนะควรจะมาแบบ กอดกู
โอ้ยเหี้ย